ရလားတဲလာပါလေ
sunitjo Travel Channel นะครับ นี่มาดู
Hả?
วิสกี้หรือว่าเหล้านี่
Thế tay bên đâu à?
วิสกี้
မလို့တဲလာတော့
วิสกี้เหรอ
ရလေးကချာရ
วิสกี้ วิสกี้ พม่า ใช่
อ๋อแต่แล้วเราไปเยอะมา
นี่มันเขียนว่าวิสกี้
ခွဲကောက်
วิสกี้ high class เหล้าขวดเล็กๆนะ เดี๋ยวซื้อไว้ให้กับ ฮักเซียนะฮักเซียที่ว่าจะมาเยี่ยมพี่นะเดี๋ยวซื้อไว้รอเลยนะ นี่ซื้อไปจากพม่าเลยนะเนี่ย1 โหล 3 6 9 12 12 ขวดนะ แต่ว่าขวดไม่ใหญ่นะเป็นขวดน่ารักน่ารักนะ แล้วถ้าใครมาเยี่ยม sunitjo ที่ บางเบิร์ดนะเดี๋ยวจะให้คนละขวดละขวดนะ 12 ขวด
20နေလော
ให้สำหรับเพื่อนๆทุกคนที่มาเยี่ยม sunitjo นะเพื่อนๆ YouTube Channel นะ
ဆက်ကစီတော့တိုက်ကောနေလို့
ก็
ဘူးတော့အကေ မောလေ
ฝากป๊อบเซีย
ရပါရ
ฮักเซีย
Có xìa.
နဲငါ ဆယ်ဆယ်က လေးမျိုး
แล้วก็
Vô bên
ชันชัย .net
nhà
แล้วก็มิสเตอร์ฮักเซีย
xìa.
အဲ့တော့
Lại có
အကေ မောလေ
แล้วก็ อันแนออนทัวร์
အကေ မော
Nhà đây là xìa, đây là xìa xong.
ရပါရ ပါရ ဒါ အလဲစတ ကေမော
การลานานะการลานามาโอ้ไก่ไม่คุ้มมั้งมาเอาเหล้า
ဒီဆယ်လာ ဝဲ အထေ မောကေမောဒီကမလဲရော
<laughs> ซื้อฝากเพื่อนๆนะครับ ใครอยากได้ก็มานะมาเอาได้นี่
လူ ဒီမျိုးဆို တော့ဘာ ခေါ်ရတော့တော့
ซื้อไป
Udah newa ni tunga tai la le kho dai la kho da tai la le ở cho mà bắt tai la le wa mà họ cho thì
แพ็คหนึ่ง โอเคเก็บตังค์ด้วย
và đó lâu thôi họ cho gì
Giờ mà đây nè,
họ cho
chú ao lá.
เอานะ
chỉ dòm gì
Ai gì? Ai gì?
rồi tao tao lo họ cho là bà gì gặp họ cho
Giờ gì nó là về
à khu một năm một lần mà bắt tay
Nè cô mà
mà do ai thà gì xin mà do do mà mới kem do là
giờ mới chiều thì mà nó mua đã ai thằng gì rồi.
တကယ်ဒီမကိုမျိုးအိုက်တာဒူရမျိုးဆေးမဆိုတော့ဘာနေရလားကွာရောဟိုရနာတော့ဘာလို့ကွာရလား
Đi mà.
အာတကော
อันนี้เหล้าขาวนะ
Dạ.
อันนี้เหล้าขาวของพม่าอ่านว่าอะไรนี่
Ừ. မြဝတီဆာကျုံနူแปลว่าชื่อลามเนี่ยชื่อข้าวกวาง
ชื่อขาวกวาง อ๋อเหล้าขาวกวางพม่านะ
ใช่
ฮักเซียไม่รู้กินเปล่านี่เป็นเหล้าขาวนะฮักเซียนะจะกินก็บอกมานะเดี๋ยวพี่ซื้อไปให้เนี่ยเป็นเหล้าขาว40 ดีกรีเลยกี่ดีกรีไม่รู้40นะ
เด้อบูล่ะ
เหล้าขาว
นี่สิ
ถ้ากินหมดขวดนี้นะ
จะมอยี
อ้วกแตกแน่ฮักเซีย
ဒါဘလာ ဒီဂရီ
是
ဒီဟာလား
是说一吧。
လက်စ
Gì mà đó
อันนี้ก็เหล้าขาวเหมือนกัน จ้ะ อันนี้ชื่ออะไรชื่ออะไร
ใช่ 是
เซ
是
เหล้าขาวเซอ๋อ นี่ถ้ากินแล้วเมาแล้วนะ
มา
กินแล้วเมา
เมามากเลยนะ
ใช่มาก็เนื้อแต่ละ
ဟုတ်ဘူးလားဟုတ်တော့ပဲလက်ခရကဒီကလေးလက်ဆက်ရေးလေ
เหล้าขาว
ဟုတ်ဒီကလေး
ถ้าพี่หมอคำนี้เนี่ยก็หนีพูดกันเล่าเริ่มจากไม่
လက်ခတော့ဆောပါ
เลยนั่นก็จะต้องมีเราก็จะอยู่ เลยนั่นก็บอกแต่
တော့
ชอบมาฮะก็จะมาตัว
โอเคไม่เป็นไรอันนี้เหล้าขาวเดี๋ยวไว้ ใครออเดอร์ค่อยซื้อไปให้นะ เพราะเดี๋ยวจะได้มาบ่อยอยู่ เหล้าขาวแต่มันแรงไงเดี๋ยวลองเอาวิสกี้ไปกินดูก่อนนะว่ารสชาติเป็นไง ไปดวลกับ
อ๋อก็อย่าพุ่งไปเลยนะ
เพื่อน ฮักเสียน้องฮักเสียจะมาเยี่ยม แล้วเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวที่มาริกันนะ น้องฮักเสียแล้วก็ฮันนี่เอาตัว เจอกันนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามชมครับ sunitjo Travel Channel ครับ สะพาน9รัตนศรีประเทศพม่า
အမောတကေ